เบิด600อ่ะ สมร้านน่ะ โทรหาเป็นร้อยๆสายบ่รับ
ไดโนเสาร์
นี่มึงหมกมาแล้วดิ
หมกแล้วหมกแล้ว
ที่อยู่ในนั้นบ่
เออนั่นแหละที่ผมซื้อมากับแก้มตอนแรง
ไข่นะพี่ลือดูดไข่กินได้เลย
ตอนนอน
ดูดเนื้อนะ
ดูดไข่ อะไรเนี่ยหมกไดโนเสาร์
เดี๋ยวผมจองแล้วผมจองตูดมัน
เอาไฟ burn ก่อนดิไฟ burn ก่อน
น้ำจิ้มสักหน่อยนะ
ไฟ burn ก่อน
พี่ลือเคี้ยวไม่ได้หรอกเคี้ยว
ทำท่าไฟ burn ก่อนแม่โอ้โห
กระตูดกระตูดกระตูดแกะยางมันช้า
กินนี่มันเหนียว
โอ้ตาย
มันตายแล้ว เจ้าสุดจากไหนเนาะ
แล้ว มันเหลืองแล้ว
หายากแล้ว
นี่จะเอาน้ำจิ้มราดใช่ไหม
ต้มกระตูดแกะยางมันช้า
ไม่น่ามันไม่มี
ผู้ใดปิ้งจีนเนี่ย
ผมสั่งขอ
บ่ได้ปิ้งดอกบ่มีไฟเอาแก๊สเผาเอา
ไฟ burn เอา ผมเหนียว
เสียบรรยากาศหมดดิ
ก็จะปืนของไอเอไปรอบนึงหรอก
มันหากินยากนะพุงไดโนเสาร์เนี่ย
เอา สั้นเลยติ
โอ้ยไปลือร้านน้ำจิ้มก่อนดิ
โอ้
เจ้าลองชิมมือเลยเย
เข้าใจ
อันอย่าง
คืออีแซ่บอีจังอะ
เอานี่มาจากไหน
อุ้ย
ขโมยไดโนเสาร์
ขอขานึงได้ไหมขาหลังอะ
เขาไม่ให้กินนะ
โอ้แซ่บนี่นะ
ไม่อันนี้กินหัวชอบหัว
เรามันอีบี้ไดบอลอะ
เอาดีมันคืออย่าง
เนี่ยกินกระดอกกระเจียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่อย่าง กูลองงง เอาพริกไทยโรยหน่อยไหม
บางแสงนะ
สาระมันตัวอย่าง
เออพริกไทยโรยเจ้าหน่อยเดียวมันตะไคร้
กัดกัดเออกัดกัดกัดขาหลังหน่อย แห้นขาหลังอะ
เอาใหม่พี่เรือเอาใหม่พี่เรือเอาไหม
มันยังไม่เหนียวไก่ถ้าไก่เหนียวพี่ลือนะไอ้นี่
อุ้ยทำให้มันเนียนกว่านั้นหน่อย
ถ้ากินนี้ก่อนกินต้องยกก่อน
อะไรอะ
เอาแห้นขาหลัง
ข้าวเหนียวจิ้มกินนะ ข้าวเหนียวไดโนเสาร์ทำท่าจิ้มข้าวเหนียวไดโนเสาร์ด้วย ข้าวเหนียวไดโนเสาร์
โอ้โหโรยพริกไทยเอา
โคตรดังไปกัน ข้าวเหนียวไดโนเสาร์
เอาข้าวเหนียวจิ้มหน่อยข้าวเหนียวจิ้มหน่อย
โอ้พี่ไทยเข้าตา
อร่อยไหม
เออเอา เฮ้ย
ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าดอกกระเจียวครับ
มีน้ำพริก
มันก็ไม่หยาบเท่าไก่เหนียวนะผมว่านะ
มันนี่ไก่เหนียว
ไดโนเสาร์ย่าง
ไก่เหนียวมันหยาบอมตะอยู่แล้ว แล้ววันนั้นน่ะไอ้ลูกค้าเอาไปอะพวงไข่อะครับ แล้วไอ้ไส้ไก่ไปดีดตาเขาอะดีดตาลูกเขาอะเขาก็บอกเขาจะไม่ซื้อกินอีกแล้วอะ
ใส่ไก่ดีทานลูก
ไส้ไก่ดีดตาลูกเขากัดแบบกินไม่ได้เลยอะแบบ
ฟันหน้า
ลูกร้องไห้
ฟันหน้าหลุดเลย
นะเจียวครับเจียวนะเจียวเจียวกินก็ดอกกระเจียวเด้อ
แก้ม
เอามาเฮ็ดเล่นกัน
จริงๆนี่แซ่บแก้มเนี่ย เจียวแซ่บอีก
อร่อยอะ
อย่างนะ
เดี๋ยว
เป็นของป่าไง 65 ล้านปีที่แล้วไง
ต้มไส้มัน
เนี่ย
เนี่ย
โอ้ไดโนเสาร์ชุบแป้งทอด
65 ล้านปีที่แล้วอ่ะ มันไม่กินวันเนี้ย
แค่เจอพี่ลืมเล่นจัง จะลื้อสองเชือก
อ่ะอันนี้โรยด้วยอ่ะ
แต่ไล่พันปีมันบ่ยากจังตีนะ
ต้อม
พี่กินแล้วครับ
ต้อมอันนี้โรยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวยังแทะขาหลังก่อนแทะขาหลังก่อน
เลียห่างปิดคลิป
แทะขาหลังก่อน
เลียห่างปิดคลิป
เฮ้ยมึงเล่นวันนี้เนี่ยมึงนึกถึงวันศุกร์เลยอ่านเล่นบ้างอะ
ไม่มีใครสามารถเลียได้ เลียได้นวลเท่าพี่แล้ว พี่นี่เลียนวลสุดแล้ว
กูเลียจนแทบหมดปากแล้วนะ
นวลสุดแล้ว
บ้าใครจะไปเลียเค็มจะตาย
เมื่อก่อนมีปัญหาพี่บ่อยตั้งแต่ฟันไม่ค่อยมีพี่ชอบไหม
ข้าวเหนียวไดโนเสาร์อาหาร
มันนวลไปหมดเลย
โอ้อยาก
อะไรก็นิ่มไปหมด
อยากเดินห่างจังวะ
ลงตรงไหนก็นิ่มเลย
พี่ลื้อขาหลังอ่ะยังอ้วก
พอแล้วมา
โอ้มันก็ซูมเกิน
วันที่ไม่มีอยู่
ซุ่มซุ่มยัง
มึงซูม
ต้องเอาไดโนเสาร์ไปล้างไงนะเนาะ
เอาไดโนเสาร์ไปล้างเลยสงสาร